เหมือนเหมือนไอ้น้องผมอะไอ้น้องผมหน้าเหมือนเลย
เออไอ้ไอ้ทำไมไอ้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 คนซื้อมีแต่คนขายไม่มีเสื้อเหรอเชื่อนะ
ยืมเสื้อใส่ได้ป่ะ
เชื่อผมไม่มีเลย เชื่อผมเชื่อผมแต่ไม่มีเลย
ใช่
อย่างอย่างมึงเป็นนักเรียนมึงก็ไปเป็น
สบายดีนะ อยู่ไหนเนี่ย
ลูกสาวสุรินทร์
อยู่บ้านเนาะ
ที่ดูหนุ่ม
ฝากดูแลแม่ด้วยนะครับขอให้แม่หายไวๆนะครับ
พี่โจอี้
ก็ให้ให้กันเองไปเป็นลูกของเล่นที่เราให้ลง
ครับ ขอให้แม่หายไวๆครับ
พอจะตื่นนอนก็เลยพาคนขับรถมาเที่ยว
บางคนเออกำลังจะไปนอนบางคนเพิ่งตื่นมา
ตื่นนอน
คือว่าจะไปเหรอ
ไม่ไม่มึงเรื่องอะไร
กินข้าวกินข้าว
มัน
สั่งเลยสั่งเลยเดี๋ยวพี่โจอี้กาน่าเขาเลี้ยงวันนี้วันเกิดอยากกิน
มันเกิดใครนะ
วันเกิดพี่โจอี้กาน่าวันเกิดอยากกินไง
ผมไม่เคยเกิดเลย
ไม่เคยเกิดใช่ไหม
เรียกแต่วันตายอย่างเดียว
ตายแล้วเหรอ
ยังรอวันตายอย่างเดียว เพราะว่าเขาเกิดแล้ว
ใช่ไหม
ไอ้พูดดีๆพูดดี
คิดถึงไงหลายวันไม่ได้เจอกันเนี่ยก็เลยมาหาเนี่ย
อะไรนะ
คิดถึง
โอ้ยจริงเหรอ
จริง
น้ำตาจะไหลเลยเนี่ยอากินข้าวก่อน
อันนี้นี่ข้าวอะไร
ข้าวข้าวไข่เจียว
พูดมาไข่ไข่เจียวเมื่อกี้
ตามไปเมื่อกี้นี่วันพุธ
ใช่ไหม
พาคนขับรถมากินข้าวกลางค่ำกลางคืน